ปลดล็อกศักยภาพตัวเองด้วยกฎ 17 วินาที กฎ 17 วินาทีบอกว่าถ้าคุณสามารถโฟกัสความคิดของคุณให้เป็นพลังงานบวกได้อย่างต่อเนื่อง 17 วินาที มันจะดึงดูดพลังงานที่ตรงกันมาให้คุณ 1. หลับตาและโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการ เช่น บ้านในฝัน หรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ 2. ในขณะที่คุณหลับตาอยู่นั้น ให้จินตนาการมาว่าคุณได้มันแล้ว และรู้สึกถึงความสุขตื่นเต้น และภูมิใจในตัวเอง 3. ให้เราขยายความรู้สึกนี้ต่อเนื่องไปอีก 17 วินาที นี่คือช่วงเวลาที่สมองของคุณเริ่มส่งสัญญาณ และดึงดูดพลังงานจากจักรวาล แค่วันละ 1 นาทีใช้กฎนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และถ้าคุณอยากรู้วิธีดึงดูดความมั่งคั่ง และปลดล็อกศักยภาพตัวเองไปสู่ความมั่งคั่ง ได้ขอเชิญคุณมาที่งาน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth มาพบกับเคล็ดลับที่คนสำเร็จใช้สร้างชีวิตในแบบที่พวกเขาต้องการ แล้วพบกันในงานนะคะ